สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำประกันอุบัติเหตุหรือที่เรียกว่า พี เอ นะครับ แบบไม่มีค่ารักษาพยาบาลนะครับ จากกรุงเทพประกันภัยนะครับ แผน Micro Insurance นะครับ เบี้ย สองร้อย บาทนะครับ รับอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ และมีของแผน หนึ่ง ถึงแผน สิบสอง ของกรุงเทพประกันภัยนะครับ แผน หนึ่ง นะครับ รับอายุ สิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะครับ เบี้ย สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เสียชีวิตรับ สองแสน บาทนะครับ แผน สอง นะครับ รับอายุ สิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะครับ เบี้ย ห้าร้อย บาทนะครับ เสียชีวิตได้ ห้าแสน บาทนะครับ แผน สาม นะครับ รับ สิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะครับ ราคาเบี้ย หนึ่งพัน บาทนะครับ เสียชีวิตรับ หนึ่งล้านบาทนะครับ แผน สี่ นะครับ รับอายุ หกสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปีนะครับ เบี้ย สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เสียชีวิตได้ หนึ่งแสน บาทนะครับ แผน ห้า นะครับ รับอายุ เจ็ดสิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบห้า ปีนะครับ เบี้ย สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เสียชีวิตได้ ห้าหมื่น บาทนะครับ แผน หก นะครับ รับอายุ เจ็ดสิบหกถึงเก้าสิบ ปีนะครับ ราคาเบี้ย สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เสียชีวิตได้ ห้าหมื่น บาทนะครับ แผน สิบ นะครับ รับอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ ราคาเบี้ย สี่ร้อย บาทนะครับ เสียชีวิตนะครับ ได้ สองแสน บาทนะครับ มีค่าปลงศพด้วยนะครับ สองหมื่น บาท มีระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ จากการเสียชีวิตนะครับ ด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ แผน สิบเอ็ด นะครับ รับอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ ราคาเบี้ย เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เสียชีวิตได้ ห้าแสน บาทนะครับ มีค่าปลงศพ สองหมื่น บาทนะครับ มีระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ เช่นกันนะครับ เสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แผน สิบสอง นะครับ รับอายุ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีนะครับ เบี้ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะ เสียชีวิต หนึ่งล้านบาทนะครับ มีค่าปลงศพด้วยนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ มีระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ เสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ เบี้ยประกันภัยนะครับ แบบไม่มีค่ารักษานะครับ ประกันอุบัติเหตุ พี เอ จากกรุงเทพประกันภัยนะครับ เบี้ยถูกคุ้มครองดีนะครับ ประกันภัยน่ารู้จักปีเลขประกันภัยนะครับ สีกรุง ที เอ็น เค นะครับ ฝากติดตามกดหัวใจ คอมเมนต์ กดแชร์ด้วยนะครับ